สวัสดีจ้าทุกๆคน ผู้ใดถ่าคลิปข่อยมั่ง มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นถ่าคลิปข่อยเด้ข่อยดีใจแฮงเอา อันนี้ฝากกดไลค์ให้แหน่จ้าฝากกดไลค์ ผู้ใดคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาเนาะเป็นการสนับสนุนช่องเปิดการมองค่าให้ AI เพิ่นเหลียวเห็น เรื่องนี้ เพิ่นเว้ามาว่า บ้านเพิ่นมีกันห้าคนประกอบไปด้วยยายแม่ แล้วก็มีพี่สาวอีกสองคนเพิ่นเป็นลูกหลา จำความได้นี่ คือป้าได้ผัวฝรั่งป้าอยู่เมืองนอก แม่นี่เฮ็ดงานโรงพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่ ป้าก็สิ ดูแลแม่ก็จะสอนตลอดว่าป้านี่เป็นคนมีบุญคุณเด้อเพิ่นส่งเงินให้ใช้ ค่าเรียนถ้าบ่มีป้านี่ก็แย่แม่นี่บ่เคยเว้าถึงพ่อหนูเลยเด้ว่าเป็นจั่งใด มาปีหนึ่งป้ามาเยี่ยมบ้าน ป้ามาพร้อมกับ ฝรั่ง ก็คือผัวป้าแล้วก็มีฝรั่งอีกผู้หนึ่งมากับป้า ซึ่งหนูมารู้ตอนหลังว่าเพิ่นมาเบิ่งโตแม่ เพิ่นติดต่อฝรั่งให้แม่ เพิ่นก็คบกันประมาณ2 ปีละ แม่ก็แต่งงานแล้วแม่ก็ไปอยู่เมืองนอก พอไปอยู่เมืองนอกอะแม่ก็มาเฮ็ดเรื่องเอาหนูกับพี่สาวอีกคนรองไปนำ พี่สาวคนใหญ่น่ะ เพิ่นบ่อยากไปเพิ่นเป็นวัยรุ่นเพิ่นกำลังติดหมู่เนาะแล้วก็แม่กับป้านี่ก็อยากให้เพิ่นเบิ่งยาย พอแม่ไปอยู่เมืองนอก พี่สาวก็สิมีรถยนต์ใช้มีมอเตอร์ไซค์ใช้พี่สาวก็คือบ่ได้เดือดร้อนหยัง แล้วเพิ่นก็สิให้เงินเดือนยายอยู่แล้ว ให้ยายต่างหากแล้วก็ให้พี่สาวต่างหากแล้วเพิ่นสิแยกกันไหมจ๊ะ เพิ่นสิแยกเข้าบัญชียายเข้าบัญชีพี่สาว แล้ว พี่สาวนี่เพิ่นก็มีผู้บ่าว กับซึ่งไปมาหาสู่กันประจำมาละตั้งแต่เพิ่นเรียนมัธยมแล้วยายก็ฮักเด้ ผู้บ่าวของพี่สาวนี่ เพิ่นก็น่ารักยายก็ฮักได้เป็นคนฮู้แม่นเป็นคนฮู้จักความว่าซั่น พ่อเพิ่นก็เรียนปริญญาตรีเพิ่นเรียนจบเพิ่นก็เลยแต่งงานแม่กับพวกหนูก็มางานแต่งงานเพิ่นแล้วก็แต่งงานก็ ใหญ่เติบอยู่คนก็ได้ซาพุ่นล่ะซั่นเพราะว่าส่วนมากก็เงินทางเจ้าของหลาย เอาเงินตืมแหม แต่ว่าค่าสินสอดก็ได้แล้วเพิ่นก็เงินตืม พี่สาวกับยายก็จะได้ไปเมืองนอกทุกปี แล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งพี่เขยก็ได้มานำให้เพิ่นมาเห็นเมืองนอกเนาะ บางปีนี่ยาย กับเอื้อยหนูนี่ เอาคำว่าเอื้อยเนาะมันจังเว้าง่าย ยายกับเอื้อยนี่บางปีก็ได้มาสองเทื่อมาอยู่เทื่อละ2 เดือนแหน่3 เดือนแหน่จั่งซี้ บัดทีนี้แม่ก็สร้างเรือนแม่กับป้าก็สร้างเรือนให้หลังบักใหญ่เดะ เรื่องมันมาเกิดก็ตอนว่า มื้อหนึ่งแม่มาบอกว่าเอื้อยสิมาอยู่พี้เลย เอ้าหนูก็เลยงงว่าเอ้าเอื้อยสิมาอยู่นี่เลยจั่งใดแล้วผู้ใดสิเบิ่งยายเพิ่นสิมากับผัวเพิ่นติแม่ก็เลยบอกว่า เอื้อยหนูอะ สิมาอยู่กับฝรั่งได้ ผู้บ่าวฝรั่ง ได้ผัวฝรั่งจั่งซี้ล่ะสิมาเอาผัวหนูก็เลยตกใจว่าเอ้า สิมาเอาผัวฝรั่งจั่งใดก็เอื้อยมีผัวอยู่แล้ว แม่ก็บ่เว้าหยังพอหนูมารู้ตอนหลังนี่ก็คือ ด้วยความที่ว่า เอื้อยหนูกับยายหนูมาเมืองนอกตลอดยามเพิ่นเฮ็ดวีจั่งซี้เนาะเพิ่นเฮ็ดวีมา ลงมากรุงเทพมาเฮ็ดวีซ่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่เขยหนูนี่เพิ่นก็สิบ่ได้สนใจหยังเพราะว่าเพิ่นมาจั่งซี้ตลอดเพิ่นมาตั้งแต่เพิ่นเรียนมัธยมแหม เพิ่นเรียนมัธยม ตั้งแต่พ่อ หนูมาอยู่นำแม่นี่ พี่สาวก็สิมากับยายตลอดมากับยายตลอดเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องปกติของบ้านหนูที่พี่เขยเขาจะบ่สงสัย เอื้อยน่ะเฮ็ดวีซ่ามาแต่งงานกับฝรั่งเอื้อยหนูกับพี่เขยหนูเนี่ยบ่ได้จดทะเบียนกันเด้กับพี่อ้ายบ่ได้จดทะเบียนกันเพราะฉะนั้นมันก็ง่าย แล้ว บัดนี้ เพิ่นน่ะก็เว้ากับผัวเพิ่นอยู่แล้วว่า เพิ่นสิมาเฮ็ดงานก็บ่รู้ว่าเว้ากันจั่งใดล่ะรู้แต่ว่า เพิ่นสิส่งเงินให้อ้ายตลอดให้พี่อ้ายตลอด ส่วนยายนี่เพิ่นได้ของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ย มันจะปีหนึ่งแล้วแล้วก็พี่อ้ายนี่ยังบ่รู้เรื่องเลยเดะเพราะว่ายามเพิ่นโทรหากันนี่เอื้อยหนูนี่สิมาโทรอยู่บ้านแม่ เพราะว่า บ้านแม่กับบ้านเอื้อยที่เพิ่นอยู่นำผัวนี่ เพิ่นบ่รู้ หนูก็ได้เว้ากับแม่อยู่ว่าเว้ากับแม่กับป้าอยู่ว่า ตอนแรกก็เว้ากับพี่สาวก่อนว่า ถ้าเขารู้เฮ็ดจั่งใดเพราะว่าเขาก็ท่าเจ้าของอยู่บ้านบ่รู้ตนเพิ่นติ เจ้าบ่รู้ตนอ้ายติ เอื้อยนี่ก็ว่าก็สร้างมันแล้ว แม่ก็ว่าคนเราต้องเลือกทางอนาคตที่ดี แต่ว่าหนูนี่ หนูรู้ตนอ้ายแม่แล้วหนูก็เว้าบ่ได้หนูก็ น้ำท่วมปาก ถามว่ายายรู้บ่ หนูว่ายายก็บ่รู้ดอกเพราะว่ายายนี่เป็นคนที่ว่าไปวัดไปวา จั่งใดยายก็บ่รู้ความคิดหนูยายก็คิดแต่ว่ามาเฮ็ดงานแล้วก็หนูรู้ตนพี่เขยหนูแหมเพราะว่าพี่เขยหนูนี่เพิ่นก็ดูแลยาย เอื้อยกับแม่นี่ เปิดร้านขายของชำให้เด้ กับป้านี่เปิดร้านของขายของชำให้พี่อ้ายอยู่บ้าน เพิ่นก็เฮ็ดแล้วก็เงินเดือนนี่เพิ่นก็ให้ยายต่างหากว่าให้ยายเดือนละหมื่นให้ยายใช้ยามยายไปวัดไปวา แล้วพี่เขยหนูนี่ ทางพี่สาวทางแม่นี่ก็ส่งให้แหมส่งให้เดือนละ20,000เลยขายของชำได้เอาเงินไป เพิ่นบ่ได้เกี่ยวแม่จ้ะแต่ว่าเพิ่นลงทุนให้ร้านขายของชำร้านบักใหญ่ล่ะอยู่ในหมู่บ้าน แล้วทีนี้หนูน่ะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าหนูกลุ้มใจแหม เพราะว่าเนี่ย หนูอะอยากไปหายายปีนี้ หนูไปหายายนี่ พี่เขยหนูก็ต้องถาม ที่จริงอะยายเพิ่นก็มาตลอดอยู่ แต่ว่าหนูก็อยากไปเห็นบ้าน อยากไปเห็นเมืองไทยแหม หนูคิดฮอด หนูก็สิพาแฟนหนูไปล่ะ แฟนฝรั่งหนูไป หนูก็เลยคิดว่า หรือหนูจะบ่ไปบ้าน แต่ว่าหนูอยากไปบ้าน อยากไปเห็นว่า เฮาบ่มา หนูบ่ได้ไปไทยหลายปี หนูก็อยากไปเห็นประเทศไทยว่าเป็นจั่งใดจั่งใด แบบหมู่บ้านที่ว่าหนูจากมาจั่งซี้แหม เป็นจั่งใด หนูก็อยากไปเห็น แต่ว่าหนูก็ติดอยู่ตรงที่ว่าพี่เขยหนูเนี่ย คันเพิ่นถามหนู หนูจะตอบเพิ่นว่าจั่งใด นี่แหละ หนูก็เลยมาเว้าทุกคนฟังนี่แหละว่า หนูก็หลือโตนพี่เขยหนูเด้ หนูก็คิดอยู่ว่า หนูบ่รู้ละ ความคิดหนูก็คือป้า แม่ แล้วก็พี่สาวหนูนี่เฮ็ดบ่ถูกต้อง เจ้าของนี่มาเอาผัวทางนี้แทนที่จะบอกเพิ่น แต่ว่าหนูก็เว้ากับป้าอยู่ ป้าก็ว่า พี่อ้ายหนูนี่ พี่เขยนี่เพิ่นเป็นคนดีแหม คือเห็นเพิ่นมาหลายปี เพิ่นดูแลยายยามโทรหาจั่งซี้แหม ยายก็เว้าว่า ถามว่าแม่กินข้าวกับหยัง หรือว่ายายกินข้าวกับหยัง เพิ่นก็จะว่า เพิ่นก็สิเอิ้นว่าบักออดว่าซั่น บ้านนอกเฮาเนาะ บักออด มันเอาอันนี้มา เอาอันนี้เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่มาให้ โอ้ย บักออดนั่นจั่งซี้ เพิ่นก็ย้องว่าดีแหม แล้วซึ่งหนูก็คิดว่ายายน่ะบ่รู้เรื่องดอก แล้วยายก็บ่เคยคำมาจ่มว่าบักออดเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ ยายมีแต่ย้องแหม แล้วหนูอะหลือโตนเพิ่นแหม หนูก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดแหม หนูหลือโตนพี่เขยหนูแฮงแฮง หนูฮักพี่เขยหนูนี่ ฮักคือจั่งเป็นอ้ายเจ้าของแหม บ่แม่นเป็นพี่เขยแหม บางเทื่อหนูก็บอกแม่อยู่ หนูก็เว้ากับแม่อยู่ เว้ากับแม่บักเว้ย แต่ว่าแม่ก็ว่า ชีวิตเขา ซ่างเขา อันนี้หนูก็แบบกลุ้มใจล่ะ หนูก็เลยมาเว้าให้หมู่เจ้าฟัง ก็เลยมาเว้าให้ยายแอฟัง ให้ยายแอเว้าให้เอฟซีฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์จั่งซี้จั่งซี้ขึ้น เอา หมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใด หมู่เจ้าก็เม้นมาแหน่ โอ้ย ข้อยเว้าข้อยก็หลือโตน ทั้งข้อยเครียด <laughs> ข้อยเว้าฟังเรื่องนี้ก็ข้อยก็เครียด เอา หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด หมู่เจ้าก็เม้นมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ อันนี้เพิ่นก็มาระบายซื่อดอก เพราะว่าเพิ่นก็เว้าให้ผู้ใดฟังบ่ได้ เอาจ้า ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องแหน่เด้อจ้า เม้นมาเป็นกำลังใจให้กัน กดไลค์ซื่อๆ อย่าแพงหลาย เอาจ้า ขอบคุณจ้า